สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาดูกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับผอ.ไลป์ซิกบอกซิตี้ต้องการกวาร์ดิโอแต่ไลป์ซิกไม่ได้อยากขาย ผู้อำนวยการกีฬาของไลป์ซิกยืนยันว่าความจริงที่แมนซิตี้นั้นได้เจรจาเพื่อขอซื้อตัวทางด้านยอตโก้ กวาร์ดิโอแต่ราคายังห่างอีกมากและไลป์ซิกยังอยากเก็บนักเตะเอาไว้กับทีมมากกว่าความจริงก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้อยากได้ตัวเขา ปัจจุบันเรายังห่างกันมากในข้อตกลง การย้ายทีมของโดมินิก โซบอสไลทำให้เรามีหลักประกันทางการเงินเราไม่ต้องการเงินเราอยากให้ยอตโก้อยู่กับเราต่อนี่เป็นคำพูดของทางด้านแม็กเอเบลินนะครับ ที่เป็นผอ.ไลป์ซิกเขาได้พูดถึงทางด้านกวาร์ดิโอนะครับว่าไม่ได้ต้องการจะขายให้กับแมนซิตี้นะครับแล้วก็การเจรจานั้นก็ยังห่างอยู่อีกเยอะนะครับมาดูข่าวที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับเรือเล็ง บาโกล่า หลังมาเลสย้ายซบอันอาลี แมนซิตี้ได้พิจารณาดึงแบร์รี่บาโกล่าตัวรุกของลียงสโมสรดังในฝรั่งเศสมาร่วมทีมหลังจากปล่อยริยาดมาเลสไปค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบียและผ่านการตรวจร่างกายกับอันอาลีแล้วด้วยราคาราว 35 ล้านปอนด์ จากการเปิดเผยของ 90 มิลระบุว่า เรือใบสีฟ้ากำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการดึงบาโกล่าซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็เชื่อว่ามีศักยภาพในการทำหน้าที่แทนมาเลสได้ บาโกล่าวัย 20 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการทำไป 7 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ หลังจากลงเล่นไป 31 เกมโดยปัจจุบันยังมีสัญญากับสโมสรถึงปี 2026 ขณะที่ปารีสและไลป์ซิกก็ให้ความสนใจอยู่เช่นกัน นี่นะครับเรียกได้ว่าต้องการหาตัวแทนมาแทนที่ของทางด้านริยาดมาเลสที่ได้ปล่อยออกไปนะครับ มาดูข่าวต่อมาเลยดีกว่านะครับไบรตันต้องการซื้อขาดพาเมอร์มากกว่าแค่ยืมตัว สื่อดังอย่าง The Athletic รายงานว่าไบรตันนั้นแสดงความต้องการที่จะยื่นซื้อขาดทางด้านโคพาเมอร์มิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย 21 ปีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าแค่ยืมตัวเท่านั้น ไม่ได้อยากขายเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราอยากเก็บน้องเอาไว้นะครับ มาดูข่าวที่ 4 กันต่อเลยดีกว่านะครับเวสต์แฮมเตรียมคว้าบอร์เกสจากเหลือ 14 ล้านปอนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการเตรียมคว้าตัวทางด้านคาร์ลอส บอร์เกสปีกเทพดาวรุ่งวัย 19 ปีจากแมนซิตี้ด้วยราคา 14 ล้านปอนด์หลังจากที่บรรลุข้อตกลงทางวาจากับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางเรือใบสีฟ้าจะใส่ออปชั่นซื้อตัวกลับในอนาคตเอาไว้ด้วย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ให้ความสนใจจากทีมอื่นนะครับ มาดูข่าวที่ 5 นะครับริยาด มาเรซปีกทีมชาติแอลจีเรียวัย 32 ปีของแมนซิตี้ผ่านการตรวจร่างกายกับทางด้านอัลอาลีสโมสรในซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวอยู่ที่ 35 ล้านยูโร มาเรซจะเซ็นสัญญากับอัลอาลีเป็นเวลา 4 ปี หรือจนถึงซัมเมอร์ 2027 และจะกลายเป็นแข้งดังรายใหม่ที่ย้ายไปร่วมทีมต่อจากทางด้านโรเบโต เฟมิโนจากลิเวอร์พูลและเอดูอาร์เมนดี้จากเชลซี โดยรอประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ มาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้กันเลยดีกว่านะครับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวที่น่าเชื่อถือรายงานว่าจอร์จวินสัน เอสเบรนแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 20 ปีของแมนซิตี้เตรียมย้ายไปร่วมทีมกับแลงสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสแบบสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลนะครับ เรียกว่าปล่อยแบ็กอนาคตไกลคนนี้ไปเก็บเวลต่อนะครับที่ลีกเอิงนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ